แต่ไม่ให้ดูจอนะครับ ไม่ให้ดูจอ <laughs> กำลังจะเล่าว่าทำไมไม่อยากให้ดู พออยู่กับคุณอาประมาณปีแรกประมาณคุณอาอายุประมาณ80ใช่ไหมฮะก็อยู่กับแกไปเรื่อยๆทุกปีก็ทำชลินคอนเสิร์ตทุกปีเราก็เริ่มเห็นพัฒนาการของคุณอาแล้ว ว่าเริ่ม ไม่มีจอนี่ร้องไม่ได้แล้ว
พัฒนาการศิลปิน
นะครับไม่มีจอนี่ไม่มีความมั่นใจเลย
อ๋อ
เพลงอะไร เริ่มแล้วหลังๆนี่เริ่มแล้ว5 ปีให้หลัง ดนตรีนี่ขึ้นเพลงอะไร จำไม่ได้นะครับจำไม่ได้แล้ว ก็เริ่มต้องใส่ชื่อเพลงต้องใส่เนื้อเพลงให้ครบ จนถึงว่า ดนตรีกี่ห้องก็ต้องใส่ เข้าไปแล้ว ดนตรีกี่ห้อง ไม่พอตอนหลังๆเอ๊ะดนตรีมันมีเท่านี้แล้วมันมีตุ้งตุ้งตุ้งใส่ตุ้งตุ้งตุ้งให้ด้วย
โอ
ตุ้งตุ้งตุ้งด้วย
้
แล้วจะมีแบบโค้ดลับอะไรต่างๆเลข3เลข5เขาก็จะเคาะ1 2 3 4 5อะไรว่าไปซึ่งถ้าเลขพวกนี้หายนะครับจบเลย ไม่จำอะไรแล้ว
อืม
จนตอนสุดท้ายนี่หยาดเพชร ก็จำเนื้อไม่ได้ นะครับ
แกเป็นอัลไซเมอร์แน่เลยใช่
ก็จำเนื้อไม่ได้เลยจนปีสุดท้ายเนี่ยที่ไปช่วยคุณอาเนี่ย ยืนอยู่หน้าวงนะวงดนตรี วงเนี่ยวงการจนผลิตเนี่ย ของครูออดคุณพ่อของ พี่อ้อนะครับของครูอ้อ ดนตรีอยู่ข้างหลังม่านอยู่ข้างหน้า ม่านศูนย์วัฒนธรรมนะครับม่านปิดอยู่แล้วม่านพระปิดอยู่แล้วก็จะม่านจะเปิดแล้ว หันมาถามผมก็จูงออกไปไง หันมาถามว่านี่เราทำอะไรกันอยู่
โอ้ โอ้
<laughs> คุณอาชลินถามว่านี่เราอยู่ที่ไหนทำอะไรกันอยู่ดนตรีเพลงเรือนแพขึ้นแล้ว
โอ้ โอ
คน้ดูนั่งเต็มหอแล้วนะครับ
อ๋อ
ก็เลยจะบอกว่าอย่าไปดูมันเยอะจออ่ะ
อ๋อ
เพราะว่าดูไปเรื่อยๆเนี่ยเราจะไม่จำอะไรเลย
อืม
เราจะเริ่มไม่จำอะไรเลยเราจะพึ่งจออย่างเดียวนะครับ อันนี้แบบจากประสบการณ์ตรงเลยนะ
อืม
จากประสบการณ์ตรงเลยเพราะว่าคุณอาเนี่ยอยู่กับคุณอาตั้งแต่80จนกระทั่ง90เนี่ย90กว่าเนี่ย ก็คือจำอะไรไม่ได้แล้วนะครับจำไม่ได้ว่า กำลังทำอะไรจำไม่ได้ว่านี่คือเพลงอะไร แม้แต่เพลงหยาดเพชรที่ร้องมาเป็นหมื่นหมื่นแสนแสนรอบก็จำเนื้อไม่ได้ จริงๆจำได้แต่ไม่มีความมั่นใจแล้วนะครับแล้วก็ไม่รู้ว่ามันถึงท่อนไหนแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยเล่าให้ฟังอยากให้น้องๆเนี่ยอย่าดูจอเยอะนะครับ
โอ้น้องๆ
น้องๆต้องพยายามจำเนื้อกันนิดนึงนะครับ ไม่งั้นจะเป็นแบบคุณอาชลินนะครับ
<laughs>
แต่เท่าที่ดูแล้วไม่น่าจะเป็นนะครับที่นั่งอยู่ตรงนี้ไม่น่าเป็นนะครับ ไม่ อ๋อไม่น่าจะยังไม่เป็น ไม่เป็นหรอกครับไม่เป็นหรอกครับนะครับก็ รุ่นคุณอาจริตก็เขาก็อาจจะแบบมีคนดูแลอะไรเยอะแบบแทบจะไม่ต้องทำอะไรเนาะแบบนั้นมันก็อาจจะแบบ แต่อย่างเท่าที่ดูเนี่ยทุกท่านยัง active อยู่ยังแบบสนุกสนานออกจากบ้านมาร้องเพลงไปนู่นนี่นั่นได้ก็ถือว่านะครับแข็งแรงมากๆนะครับ อยากเอาเป็นเยี่ยงอย่าง แต่ว่า อย่าดูจอเยอะ <laughs> โอเค